สวัสดีครับชาว AutoFun Thailand นะครับ เห็นเราใส่ racing suit กันแบบนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามพิลาคาร์เซอร์กิตนะครับ จังหวัดพัทยานะครับ กับงาน Bike of the Year Thailand นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสครับได้ขี่เจ้า Royal Enfield Scram 411 แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะ หลังจากรถเปิดตัวไปในงาน Motor Expo นะครับ แล้วก็เรามีโอกาสได้มาทดสอบกันภายในสถานที่ปิดนะครับ ในสนามแข่งโคคาร์ทนะครับ ก็รถอยู่นี่เลยครับ หลังจากที่เราขี่กันแล้วเราเลยอยากจะมา preview ให้เพื่อนๆฟังสั้นๆนะครับ เรายังไม่ได้ขับขี่ใช้งานจริงในระยะทางไกลนะทุกคนเราใช้ใน track ขับขี่ในรูปแบบของ track สนามนั่นเองนะครับนี่ครับสนามด้านหลังเลย ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับเจ้า Scram 411 นะครับมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ในพิกัด 411 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับเจ้าฮิมาลายันนั่นเองนะครับรุ่นพี่นะครับสาย touring นะครับแต่พอมาเป็น Scram 411 นะครับนี่ครับเขาจะมาในสไตล์ของตัวรถแบบ Scramble นะครับก็เน้นใช้งานขับขี่ภายในเมืองหล่อๆเท่ๆนะครับนี่ ก็มาพร้อม handlebar นะครับ Scramble ก็คือทรงกว้างนะครับถ้าทางการขับขี่เท่ๆกับเบาะนั่งนี่ครับแบบตอนเดียวนะครับไล่ระดับนะครับเบาะหนานุ่มนั่งสบาย แล้วก็ครับจุดเด่นไฟกลมด้านหน้านะครับแต่หลอดยังเป็นฮาโลเจนนะครับ มีสีให้เลือกเยอะมากๆนะครับสำหรับ Scram 411 คันนี้นี่ครับ Himalayan Scram 411 เห็นไหมครับ Scram ก็ย่อมาจาก Scramble นั่นเองนะครับยางที่ให้มาครับนี่ครับเป็นแบบยางกึ่งนะหน้าหลัง ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบเบรก ABS ครับ ปั๊มเบรกคู่บุญนะครับของ Royal Enfield นะครับ ก็โดยรวมนะครับตัวรถ ขี่ง่ายนะครับเป็นมิตรนะครับก็ให้ feeling ของเครื่องยนต์แบบไม่ได้แตกต่างจากเจ้าฮิมาลายันเยอะนะครับจะต่างกันตรงที่ตำแหน่งและท่าทางการขับขี่มากกว่านะครับซึ่งเรามองว่า Scram นะครับก็เหมาะกับการนำไป คัสตอมนะครับซึ่ง สายแต่งว่าเราน่าจะโดนใจกันอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะราคาค่าตัวของ Scram นะครับเปิดตัวกันมาแล้วในงาน Motor Expo นะครับอยู่ที่ 175,900 บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถในพิกัด 411 cc แบบนี้หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับก็ถ้าใครที่คุ้นเคยกับแบรนด์ RE Royal Enfield ก็คงจะคุ้นเคยกับหน้าจอเรือนไมล์แบบนี้เป็นอย่างดีเพราะมันถูกใช้ในรถอย่าง Hunter 350 ด้วยนะครับแล้วก็ Himalayan ตัวใหม่อ่ะก็หน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบนี้ละ ก็ detail เล็กๆนะครับ ข้างหน้าจอเรือนไมล์จะมีคำว่า Scram 411 อยู่เป็นปั๊มนูนกับปั๊มจมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ กิมมิคเล็กๆเขียนว่า Royal Enfield นะครับใครที่มองหานะครับรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ขี่เท่ๆหล่อๆไปร้านกาแฟแต่งออกมาสวยนะครับเราขอแนะนำเลยครับ Himalayan Scram 411 นะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าอีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปในตลาดบ้านเรานะครับส่วนในเทปหน้านะครับเราอยากจะพาเจ้า Scram ไปใช้งานจริงกันให้เพื่อนๆดูนะครับนอกจากรูปแบบการขับขี่ในสนามโอเคละการขับขี่ในสนามนะครับตัวรถสามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวตัวรถนะครับพลิกเลี้ยวได้ง่ายคล่องตัวนะครับกำลังเครื่องยนต์มีมาแบบเรื่อยๆแบบ smooth นะครับไม่ได้ปูดปาดเพราะฉะนั้นมันจึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนที่ กำลังเพิ่งหัดขี่รถมีคลัตช์นะครับ หรืออยากได้รถสไตล์เนี้ยไว้ใช้งานสักคัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาไม่แรงจนเกินไปนะครับ เราบอกเลยว่า Royal Enfield Scram 411 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจณเวลานี้มาก ๆ ครับ โอเคสำหรับเทปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากช่อง AutoFun Thailand ของเรากันเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Channel AutoFun Thailand นะครับ YouTube Channel AutoFun Thailand เช่นเดียวกัน ส่วนเทปหน้าสัญญาครับว่าเราจะพาเจ้า Scram 411 คันนี้นะครับ ออกไปขับขี่ใช้งานจริงกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะสะดวกสบายและเหมาะกับการใช้งานภายในเมือง หรือการเดินทางท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนรอติดตามได้เลยครับ